สวัสดีครับจะส่งรอบบ่ายนะครับขอบคุณลูกค้ามากครับนี่เป็น ก็เป็นไอ R31 นะครับเป็นตัวสีเงินตัว S นะฮะ Silver นะฮะ อันนี้ก็ในกล่องก็จะมีคู่มือให้เนาะเป็นมาตรฐานของเขานะฮะ นะครับเป็นกล่องสีเหลืองด้วยนะฮะตัวปืนเนาะเดี๋ยวผมทดสอบได้ลูกค้าก็สั่งซื้ออะไรเพิ่มบ้าง นี่นะครับผมไม่ก็จุกออกเนาะ ออกก่อนนะฮะไม่ออกก็ยิงไม่ได้นะฮะนี่เป็น marking ร่องลึกเลยนะฮะเป็นไม้ประกบไม้แท้ด้วยนะฮะสวยงามมาก ครับนี่ก็ magazine เดี๋ยวผมเช็คให้ทำงานปกติแล้วจัดส่งให้นะครับเพื่อความแน่นอนให้ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลานะอันนี้ก็โปรโมชั่นก็แถมไปนะครับลูกไอ้ BB 5 นัดข้อ10แผ่นเนาะของเราก็มีโปรโมชั่นให้คืนกำไรเยอะแยะนะครับลูกค้านี่ก็ซื้อแค่เพิ่มในทาง ของลูกบีฮะพัน รถนี่ก็คือ4,000นัดนะครับแล้วก็ซิลิโคนกระป๋องเนาะ โอเคนะฮะ เติมไปจัดส่งเรื่อยๆครับตรงนี้สินค้ามาเยอะฮะ แล้วก็ส่งไปตลอดนะครับไม่ค่อยดึงนะครับ เนี่ยเก็บ เช็คได้แต่นี้งานเดเบลที่ว่า ออกมาทุกรุ่นดีหมดนะฮะเราก็เช็คดูละเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเสียแล้วเท่าไหร่ เดี๋ยวผมฉีดซิลิโคนให้ด้วยนะครับผม ครับ เนี่ยครับนี่ก็ถ้าขึ้นละนกเสียถึงก็ ล็อกได้ถ้าทำงานมันจะเสียหักได้นะครับแต่เราไม่ขึ้นนกนะฮะโอเคนะครับผม โอ้โหคาสไลด์เดี๋ยวฉีดซิลิโคนให้อย่างนี้เลยฮะผมขอครับ magazine เนาะ หมด ฉีดนี้ฮะเวลาลูกค้าเราจัดส่งให้นะครับไม่ต้องห่วงฮะ มาดูแลให้ลูกค้า นะครับผม อันนี้ก็กดแก๊สทิ้งนะฮะส่วนใหญ่ ครับประมาณนี้ ก็ฉีดซิลิโคนนะฮะที่ ตัววาล์วจ่ายวาล์วเติมเนาะปากแม็ก ประมาณนี้ให้ดูแลให้ไปเลยฮะ โอเคครับเดี๋ยวจัดส่งให้ครับไม่ต้องห่วงฮะสนใจรุ่นไหนทักมาตอนนี้ดับเบิลสินค้าเรายังมีเต็มสต็อกนะฮะสนใจนี่เป็นโปรโมชั่นที่เราจัดจริงๆนะฮะไม่ได้นะฮะคือช่องตะปืนปกติก็ขายกันอยู่แล้วนะฮะเป็นราคาปกติแล้วนี่เรามีส่งฟรีก็หลายตังค์ฮะบอกใหญ่ก็เป็น100กว่าเลยแล้วก็มีไอ้แถมไอ้นี่ไปเลยฮะรุ่นบีนะฮะที่ว่าสีดำเนาะก็4,000นัด1ถุงนะครับเนาะปิดรถอย่างดีแล้วก็ปิดรถเดอร์นะฮะที่เอาเดิมแล้วก็มีเป้าให้นะฮะ พร้อมส่งถือว่าคุ้มค่านะครับสนใจรีบนะฮะสินค้าเรามีประมาณนี้เดี๋ยวหมดก็ไม่มีแล้วครับผมโอเคนะครับสนใจทำนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ